นี่ครับผมที่มันไม่โอเค1 ปีนะผมเห็นไหมครับ เห็นไหมครับนี่ ปีกว่าๆเองครับผมนี่ ก็สวัสดียามเย็นครับผม วันนี้ก็จะมา รีวิว ถ้วยปลูกผักไฮโดรครับผม ตอนนี้ที่ผมใช้อยู่จะมีถ้วยปลูกผักอยู่3แบบครับผมที่ผมใช้อยู่ แล้ว3แบบนี้มันดีหรือว่าไม่ดีต่างกันยังไงเดี๋ยววันนี้ ผมจะมาอธิบายให้ฟังตามประสบการณ์ของผมนะผมเริ่มจากอันแรกครับผม เริ่มแรกครับผมเริ่มแรกผมซื้อถ้วยปลูกตัวนี้มานะผมนี่ ซื้อมาเนื่องจากว่า ตอนนั้นผมเจาะรู โดยรูใหญ่เกินไปครับผมรูใหญ่เกินไป แล้ว ถ้วยไซส์นี้มันไม่สามารถใช้ได้ครับผมก็เลย ต้องหาซื้อถ้วยไซส์นี้มาครับผมไซส์นี้ก็จะประมาณ ความกว้างมันประมาณ5เซน ก็ลึกประมาณ 4-5 เซนนะผมความลึกของมันถ้วยนี้ ตอนนั้นผมใช้ท่อ PVC มีหลุมทั้งหมด200หลุมครับผมซื้อมา ประมาณ200กว่า200กว่าถ้วยครับผมก็ตกแล้วประมาณถ้วยละบาท50ตอนนั้นนะผมณตอนนั้นผมซื้อมาถ้วยละบาท50ตอนนี้ก็ประมาณบาทกว่าๆถึงบาท50ครับแล้วแต่ขนาดของมันครับผม มีหลายขนาดมีหลายไซส์ครับผมก็ แล้วแต่เราจะสะดวกใช้ครับผม ผมใช้ได้ประมาณ1ปีครับผมถ้วยเนี้ย1ปี พอ1ปีมันจะเริ่มมีปัญหาแล้วครับผม มันน่าจะเป็นถ้วย อะคริลิกหรือถ้วยอะไรนี่แหละผม วัสดุมันใช้ได้ประมาณ1ปีครับผมสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะผมจะให้ดูครับผม อันนี้คือสภาพมันยังโอเคอยู่นะผม เนี่ย อันนี้ยังโอเคอยู่ นี่ครับผมที่มันไม่โอเค1ปีนะผมเห็นไหมครับ เห็นไหมครับนี่ ปีกว่าๆเองครับผมนี่ เห็นไหมครับ นี่ สภาพมันคือเป็นอย่างนี้เลยนะ แต่ส่วนมากมันจะเป็นอย่างนี้นะผมจะมีส่วนน้อยที่มันยังโอเคอยู่แต่ว่ามันก็เริ่มแล้วผมมันก็เริ่มกรอบมันก็เริ่มแตกเริ่มแล้วมีรอยร้าวแล้วผม เนี่ย บี้นี่ก็คือเล็กกับมือเลยนะผมเนี่ย นี่มันก็จะเป็นอย่างเงี้ยสภาพมัน นี่ผม นี่ ก็คืออายุการใช้งานมันสั้นมากครับผมปี หนึ่ง ปีกว่าๆมันแพงด้วย ถ้าใครจะซื้อก็ต้องดูดีๆนะผมว่าวัสดุมันเป็นวัสดุแบบไหนครับผมมันมีสภาพเหมือนที่ผมกำลังถ่ายให้ดูอยู่หรือเปล่าครับผมมันกรอบครับผมนี่มันโดนแดดโดนความร้อนโดนอะไรแล้วมันก็กรอบครับผม พอทีเนี้ยผมเนื่องจากมันแพงครับผมตอนนั้นผมก็ ยังไม่รู้ว่ามันจะมีสภาพแบบนี้ครับผมมันจากมันแพงผมก็เลยเปลี่ยนมาเป็น ตัวนี้ครับผมนี่ ตัวนี้ก็ใช้มา ประมาณ ปีหรือเกือบปีแล้วผมนี่ ก็คือมันโอเคครับผมนี่ผมคิดว่าตอนนี้คือมันโอเคที่สุดแล้ว เนี่ย คือ มันไม่มีกรอบเลยครับผมมันยังเหนียว ยังแข็งแรงทนทานอยู่เลยครับผมน่าจะใช้ได้หลายปีเลยล่ะแต่ว่าผมไม่รู้ว่าจะใช้ได้กี่ปีนะผมต้องเดี๋ยวต้องเก็บข้อมูลไปเรื่อยผมว่ามันจะใช้ได้เท่าไหร่แต่ว่า1ปีเนี่ยสามารถใช้งานได้แน่นอนนะผม1ปีขึ้นไปเนี่ยทนแน่นอนนะผม นี่ ถ้าเป็นลืมบอกไปครับผมถ้าเป็นถ้วยแบบนี้ นะผม มันเหมาะกับอะไรมันเหมาะกับท่อใหญ่ครับผมท่อใหญ่ตั้งแต่2นิ้ว2นิ้วครึ่งขึ้นไปครับผม ใช้ถ้วยนี้ได้โอเคครับผม2นิ้วครึ่งขึ้นไปนะผม ใช้ท่อนี้ได้เพราะว่าท่อมันจะใหญ่มันจะลึก แล้วเวลาถ้วยมันลึกมันก็จะระดับน้ำมันก็จะถ้วยมันจะไปถึงน้ำได้ง่ายขึ้นครับผมนี่ แต่ถ้าเป็นไซส์นี้ เหมาะกับท่อประมาณ2นิ้ว2นิ้วครับผมท่อ2นิ้วนี่โอเคเลยครับผม ก็ ลอยนิดนึงครับผมแต่ว่าก็โอเคครับผมนิดหน่อย2นิ้ว โอเคเลยไซส์นี้ อันนี้เลยเป็นใช้กับพวก น้ำวนหรือน้ำนิ่งก็ได้นะผม ถ้าเป็นท่อแบบนี้ถ้าเป็นถ้วยแบบนี้ใช้กับน้ำวนหรือน้ำนิ่งก็ได้โอเคครับผม ที อันนี้ก็ประมาณ50 ตังค์ครับผม1ถ้วยก็ประมาณ50 ตังค์2ถ้วยบาทนั่นแหละครับผม2ถ้วยบาทหรืออาจจะถูกกว่านั้นหรือแพงกว่านั้นก็ขึ้นอยู่กับจำนวนนะผมแต่ราคาตอนที่ผมซื้อมาประมาณนี้ครับผม อันนี้50 ตังค์อันนี้1.50 บาทนะครับผม อันนี้50 ตังค์อันนี้1.50 บาทก็คือซื้อ อันนี้ได้3ถ้วย ถ้วยนี้ซื้ออันนี้ได้3ถ้วย ต่อไปอันสุดท้ายครับผม จะเป็นแบบนี้ครับผม แบบนี้มัน เหมาะสำหรับน้ำนิ่งนะ หรือว่าในโฟมนะผมในโฟมมันก็จะแนบไปพอดีแต่ว่าถ้าเป็นท่อ PVC เนี่ยมันจะไม่โอเคครับผม แต่ผมไม่รู้ว่าถ้าเป็นรางที่เป็นรางของผักไฮโดรมันจะเป็นยังไงนะผมแต่ว่าถ้าเราเอาไปใส่ท่อ PVC เนี่ย เวลาลมพัดมันจะปลิวได้ง่ายครับผม เพราะน้ำหนักมันเบาเวลาลมพัดอะไรมันก็จะปลิว มันอาจจะทำให้ผัก ตกออกจากรางขนาดไอ้ตัวเนี้ยลมพัดมันยังตกได้เลยครับผมนี่ ผมยังเคยเจอมันตกไปเลยครับผม อันนี้ก็อาจจะทำให้ปลิวได้ครับผมถ้ามันรูมันหลวมหรือว่ามันไม่พอดีนะผมมันเหมาะกับน้ำนิ่งครับผม ไอ้ตัวนี้ข้อดีมันคืออันเนี้ยมันถูกนะผม4ถ้วยบาทไอ้ตัวเนี้ย4 ถึง 5ถ้วยบาทนะผม หนึ่งมันจะขายเป็นถาดนะผมถาดหนึ่งก็ประมาณ20ถ้วยครับผม20ถ้วยนะ เนี่ยผมเวลาเราซื้อมันก็จะมาเป็นแบบนี้ ประมาณ 4-5 ถาดแล้วแต่เราจะซื้อแล้วผมอันนี้มันราคาถูก ถ้าใคร ขี้เกียจล้างครับผม ใช้แล้วทิ้งก็คิดว่า ก็ได้นะผมเพราะมันใช้ไปนานๆมันก็จะกรอบเหมือนกันครับผมมันก็จะกรอบเหมือนตัวนี้เหมือนกันครับผมอายุการใช้งานมันก็สั้นครับผมแต่ว่า ใช้แล้วทิ้งนี่ก็คือ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะผมแต่ว่าก็จะเปลืองมานิดนึง แต่ว่า ก็เลือกดูครับผมว่าเราจะ เลือกใช้ถ้วยแบบไหนตามกำลังทรัพย์หรือว่าตามที่เราชอบนะผม สามถ้วยนี้ วันนี้ก็จะมารีวิวให้ฟังประมาณนี้ครับผม อีกอย่างถ้วยนี้นะผม ถ้วยนี้ ถามว่า มันล้างยากไหม ผมคิดว่า ถ้วยนี้กับถ้วยนี้ถ้วยนี้ล้างยากกว่านะ ล้างยากกว่าพอเราเอาไปล้างปุ๊บมันถ้ามันกรอบอยู่แล้วมันก็จะแตกมันก็จะพังไปเลยครับผม ก็จะพังไปเลยมันก็จะไม่ทนทานล้างยากเพราะมันจะมี มันใหญ่ด้วยแล้วมันก็มีซอกเยอะ ในความรู้สึกผมนะผมบางคนอาจจะบอกว่าอันนี้ล้างง่ายกว่าแต่ความรู้สึกผมคิดว่าอันนี้มันล้างง่ายกว่ามันทนกว่า ซึ่งผมแนะนำว่า ควรจะซื้อแบบนี้นะผมควรจะนะผมอันนี้เป็นความคิดส่วนตัวนะผมควรจะซื้อแบบนี้ แล้วก็ถ้าจะซื้อแบบนี้ควรจะเป็นท่อ2นิ้ว ควรจะเป็นท่อ2นิ้วไม่ควรจะเป็น2นิ้วครึ่ง ถ้าคุณใช้ท่อ2นิ้วครึ่งควรจะเป็นแบบนี้ แต่แบบนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันนะผมแต่ว่าคุณต้องตั้งระดับน้ำให้มันสูงขึ้นมันถึงจะ โฟมหรือว่ารากผักมันจะถึงน้ำ ก็สำหรับวันนี้ก็มาแชร์ ข้อมูลให้ฟังเพียงเท่านี้ครับผมเพราะว่าตอนนี้ก็มืดค่ำแล้ว ก็ ยังไงก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะผม ผมก็จะมีสาระดีๆหรือว่ามีข้อมูลอะไรดีๆก็จะมาแชร์ให้ฟังครับผมอยากให้ทุกคน ที่คิดจะปลูกผักหรือว่าสนใจที่จะปลูกผักได้ทราบข้อมูลเหล่านี้ เพื่อที่จะให้เวลาคุณเริ่มทำอะไรก็ตามครับผมจะได้ไม่ติดปัญหาเหมือนที่ผมเคยประสบมาครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมรับฟังครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมรับฟังครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ